อันนี้ oxygen sensor ตัวเก่านะครับ ตัวเก่าที่เปลี่ยนให้ลูกค้ามันใช้ไม่ได้แล้ว มันเสียแล้ว วัดยังไงก็ไม่ขึ้น ขับไปไม่นานเดี๋ยวไฟ engine ก็จะเด้งก็จะโชว์นะครับ มาดูตัวใหม่กันนะครับ อันนี้เดิมๆจะเป็นปลั๊กใหญ่นะครับ ปลั๊กใหญ่ของ e-car จะเป็นปลั๊กใหญ่สองสายนะครับ Mitsubishi e-car นะครับ อันนี้เสียหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูที่รถกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับ oxygen sensor นะครับ อยู่ข้างใต้นี้นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะขันเข้าไปผมจะทาจาระบีไว้หน่อยนะครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไป นะครับ เพื่อความ ลื่นๆนะครับ อันนี้ก็ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กเล็กนะครับปลั๊กไม่มีแตกนะครับ ปลั๊กจะเป็นปลั๊กเล็กปลั๊กไม่มีแตกนะครับ ปลั๊กเล็กพูดง่ายๆออกซิเจนของนอกว่างั้นนะครับ แต่เป็นมือสองรับประกันว่าใช้ได้นะครับ ไฟไม่มีเด้งไม่มีโชว์นะครับ นี่ก็ดู ค่าของ oxygen sensor ผมจะใช้มิเตอร์วัดนะครับ วัดก็ต้องวัดตอนร้อน ถึงความแม่นยำนะครับ สายมิเตอร์ก็อยู่นี่เส้นหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ อันนี้สาย อันนี้มันจะสั้นนิดนึง ผมก็เลยต่อสายให้มันยาวขึ้นมานะครับ รับประกันงานจบนะครับ รับประกันงานจบ ไฟไม่มีเด้งไม่มีโชว์นะครับ เครื่อง 4G 15 นะครับ เดี๋ยวมาดูในรถกัน คำว่าไฟ engine นะครับ อันนี้รอบเครื่องยนต์ก็จะเดินได้อยู่ประมาณนี้นะครับ รอบเครื่องยนต์ก็จะได้เดินได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูคำว่าไฟ engine นะครับ เนี่ยไฟ engine หรือรูปเครื่องยนต์คือตัวนี้นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับคำว่า engine นะครับ on switch ปุ๊บไฟมันก็จะติดนะครับ สักพักมันก็ดับนั่นคือปกตินะครับ ปกติจริงๆแล้วเวลาขับแล้วไฟต้องไม่มีเด้งไม่มีโชว์นะครับ เนี่ยรถเอารถทุกคัน on switch ปุ๊บประมาณ3หรือ 30 ปุ๊บนึงไฟ engine มันก็จะดับนะครับ แล้วถ้าเราขับไปได้สักพักแล้วไฟ engine โชว์นั่นคือผิดปกติละของเครื่องยนต์นะครับ ก็ลองตรวจเช็คจะได้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับคำว่า oxygen sensor หรือรูปเครื่องยนต์เนี่ยมันบ่งบอกได้หลายอย่างนะครับ 1 รถสตาร์ทติดยากนะครับ 2กินน้ำมันเบนซินเชื้อเพลิงผิดปกติก็คือ oxygen sensor เสียนะครับ กินน้ำมันเชื้อเพลิงผิดปกติก็คือ oxygen sensor ท่อไอเสียตัวนี้เสียนะครับ แล้วก็อาการที่สตาร์ทติดยากหรือไฟ engine โชว์ก็จะมีเซ็นเซอร์คอน้ำอีกหนึ่งตัวนะครับ เซ็นเซอร์คอน้ำนะครับคำว่าไฟ engine เครื่อง 4G15 นะครับ เครื่องตัวนี้บล็อกนี้นะครับ แล้วก็จะมี เซ็นเซอร์ บอกตำแหน่งลิ้นคันเร่งนะครับ เวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับ เหยียบคันเร่งขึ้นไปนะครับ ค่ามันก็จะขึ้น ก็จะไปให้กล่อง ECU รับรู้นะครับ ว่าเราเหยียบอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่ะการ ทำรถนะครับ อยากให้สมบูรณ์ก็มาไล่มาทำกันดูนะครับ รถจะได้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นกว่าเดิมนะครับ คันนี้ผมใส่หัวฉีด Vios ไปแล้วนะครับ หัวฉีด Vios สีเหลืองนะครับ ของเดิมของเขาใส่ หัวฉีดสีอะไรมาไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ คล้ายๆเหมือนเขาจะเติมน้ำมัน E85 อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มาลดสเปคนะครับ มาลดสเปคให้เหลือ ให้มันน้อยกว่าเดิมนะครับ โอเคครับผม